แล้ววันนี้ครับผมเราอยู่กับงาน MSI ครับผมครบรอบ 20 ปีนั่นเองครับผมนี่และนี่ฮะเราเจอโน้ตบุ๊กครับผมที่เป็นฉลองครบรอบ 20 ปีนั่นเองนะครับผมนั่นคือตัว MSI Raider GE68 HX 14V นั่นเองครับผมพร้อม CPU ที่ลงท้ายด้วย HX นั่นเองผมนั่นคือ i9 14900 HX นะครับพร้อมการ์ดจอ RTX 4080 ด้วยกันเลยต้องบอกว่าตัวนี้ผมเอาไปเลยนะครับสเปคแบบ top เลยนะครับผมส่วนแรมนะครับผมที่เขาให้ไปเนี่ยก็คือ 32 กิกนั่นเองครับผมเป็น 16 กิก 2 แถวนะครับเป็น DDR5 ด้วย หน้าจอต้องบอกว่าไซส์แค่นี้ครับต้องร้องว้าวแล้วผมเพราะว่าหน้าจอเนี่ยเป็น 16:10 เป็นแบบ 4K เลยทีเดียวนะฮะและ 120 เฮิร์ตซ์ด้วยกัน และที่สำคัญสายกราฟิกครับผมเป็น DCI P3 100%นะใครเอาไปใช้เล่นเกมทำงานทำตัดต่อทำกราฟิก ตอบโจทย์หมดเลยนะครับผมสำหรับเครื่องนี้ครับผมเขาให้โลโก้มาเลยครับเฉลิมฉลอง 20 ปีแบบนี้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะฮะคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยก็ไม่แคล้วคลาดครับผมจาก Steel Series ครับผมเป็น RGB per key แบบว่าทั้งแผงทั้งดุนเลยก็ว่าได้นะครับผมนี่แบบนี้เลยไฟกระพริบกระพริบนะต้องบอกเลยว่าเครื่องนี้ครับผมวางจำหน่ายที่แอดไวเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 121,990 บาทเท่านั้นเองครับผมไปช็อปเลยครับที่แอดไวของแถมเพียบด้วย